มีอยู่สถานที่หนึ่งที่วิวสวยจนขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย และยังมีป่าอยู่แห่งหนึ่งที่ทำให้คุณหลุดเข้าไปเหมือนอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ ที่นี่หุบป่าตาดอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี แล้ววันนี้นะครับเราใช้เส้นทางจากอำเภอลาดยาวไปทางอำเภอลานสักนะครับ ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ที่หุบป่าตาดเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ เราก็จะไปกันที่บ้านชายเขากันก่อนนะ เพราะที่เนี่ยเราจะไปถ่ายรูปนะครับ ชมวิวที่เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกัน ตอนนี้นะเราก็มาหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ที่ร้านก๋วยจั๊บอาม่านะครับ ที่นี่นะก็มีหลายเมนูเลยนะครับ ทั้งตามสั่งก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่เป็นการกินข้าวที่เหมือนการมากินงานเลี้ยงโต๊ะจีนกะเพราหมูไข่ดาว
รสชาติก็กลางๆนะครับ แต่ที่เด็ดเลยก็คือก๋วยจั๊บนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาทานกันได้นะ
ตอนนี้เรามากันที่หุบป่าตาดนะครับ นี่มีจาน UFO ด้วย ตกอยู่ที่นี่นะ บรรยากาศวันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะมีเล่นดนตรีด้วย ร้องเพลงสวัสดีปีใหม่ อันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติหุบป่าตาดนะครับ แล้วก็อัตราค่าบริการ แต่วันนี้เขาเข้าชมฟรีนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันสิ้นปี
ลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะให้ไฟฉายหนึ่งดวง เอาไว้ส่อง
ใครมาที่นี่ก็เอาไฟฉายติดมาด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีบริการด้วย
เอาไว้ส่อง ส่องส่องส่อง
อันนี้เราจะมาเดินกันที่อะไรนะ
หุบป่าตาด
จังหวัดอุทัยธานี
เปิดไฟ แม่นด้วยอ่ะ
วิสวยตรงนี้ ทางเข้า นี่ ข้างในก็จะมืดเนี่ยต้องใช้ไฟฉาย
ถ้ำหุบป่าตาดนะครับ ค้นพบโดยพระครูสันติธรรมโกศลนะครับผม เมื่อปีพ.ศ. 2522 นะ ครั้งนั้นเนี่ยพระครูก็ได้ปีนลงไปในหุบเขานี้นะครับ แล้วก็พบว่ามีต้นตาดเนี่ยขึ้นอยู่เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งต้นตาดเนี่ยก็จัดเป็นไม้ดึกดำบรรพ์นะครับ ตระกูลเดียวกับปาล์ม ท่านเนี่ยจึงได้เจาะถ้ำนะครับ เพื่อเป็นทางเข้าไปสู่หุบป่าตาดนะครับ หุบป่าตากเนี่ยเป็นเขาหินปูนนะครับที่มีอายุเก่าแก่ประมาณ 245 ถึง 286 ล้านปีแล้วนะครับและเมื่อถูกน้ำฝนกัดเซาะเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเวลานับหมื่นนับแสนปีจนเกิดเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่จนกระทั่งเนี่ยเพดานถ้ำนะครับเขาก็ถล่มลงมาก็ทำให้พืชพันธุ์ไม้ด้านบนเนี่ยก็ร่วงลงมาด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นป่าขึ้นอยู่ภายในถ้ำนั่นเองครับ
แล้วก็ทางเดินที่นี่นะครับจะเป็นทางเดินที่วนนะครับวนเป็นเลข8เข้าทางไหนออกทางนั้นนะครับ แล้วขนาดป่าก็เป็นเหมือนโอ้โหป่าดึกดำบรรพ์เลยเหมือนยุค ไดโนเสาร์เลย เหมือนอยู่ในจูราสสิกพาร์คอีกแล้ว คือต้นมันใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ใบแบบว่าดึกดำบรรพ์มาก
ต้นตาดเนี่ยก็จะมีอายุนะครับตั้งแต่1ถึง25 ปีนะครับมีทุกภาคของประเทศไทยนะครับทางภาคเหนือเขาก็จะเรียกว่าเต่านะครับ แล้วนี่นะครับก็เป็นไฮไลท์นะครับโพรงถ้ำขนาดใหญ่เด่นชัดตระการตามากๆนะครับและที่เนี่ยเห็นเขาบอกว่านะครับเป็นที่ถ่ายทำละครนะครับเรื่องนาคีด้วยนะ
นี่ไง ตรงนี้เป็นจุด ของกิ้งกือมังกรสีชมพู ไหนอะ มีไหม เป็นกิ้งกือมังกรสีชมพู นี่มีแต่รูป อย่างนี้
กิ้งกือมังกรสีชมพูเนี่ยจะพบได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับจะพบได้ในช่วงกรกฎานะครับถึงพฤศจิกายนนะครับและเป็นสัตว์ที่หายากนะครับใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะ
โห อันใหญ่มาก แล้วก่อนถ้ามันเป็นน้ำไหลเนาะมันต้องมีน้ำลงมา ตัวใหญ่มากดูดิอันใหญ่มาก โอ้ยดูข้างบนดิ ขึ้นไปถึงข้างบนเลยอ่ะ แปลกมาก
ภูเขาหินปูนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในยุคแรกๆของการกำเนิดโลกเลยนะครับก็คือยุคเพอร์เมียนนะครับและมีการพบหลักฐานนะครับว่าเคยเป็นน้ำทะเลมาก่อนอีกด้วยนะครับก็จึงทำให้เนี่ยภูเขาหินปูนเนี่ยบางครั้งนะครับเวลาเราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนปะการังนะครับหรือว่าเหมือนกับภูเขาที่อยู่ใต้น้ำทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นทริปเล็กๆใกล้บ้านนะครับที่เราเนี่ยก็เพิ่งได้มาชมความงามกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับและที่อุทัยธานีเนี่ยเราว่านะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆที่เลยนะที่เราคิดว่าเราคงจะต้องหาเวลามาเที่ยวกันอีกแน่ๆเลยครับและเช่นเคยนะครับอยากฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะในฉันอยากไปเที่ยวและในทริปถัดไปนะครับรอติดตามกันได้นะครับว่าเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปที่ไหนกันต่อ